สวัสดีจ้าพี่น้อง เออโอ้มันก็มีแตะตะลุบตะเลิบโพด
สวัสดีครับโอ้ยหลังใจลา
เมื่อวานนี่ก็ไปพลิก ใครตะบหัวสักลงอองน้ำ
โอ้ผมว่าเพื่อนเป็นผู้พาอีหลีเลย
หลังเตยลา
ไปแล้วแม่ยังหอบมอนไปแล้วพุ่น
มันต้องบรรยากาศมื้อนี้แม่เนาะงานลอยกระทงเนาะแม่นบ่
แม่นพ่อ
เออ
มันต้องมันเป็นสากไงมันอ้อมไง
หนอง
ขอบคุณครับขอบ
มามามาต่อ มาต่อแถวเอาเลย
ขอบคุณอย่างเดียวเลยถือมาอะไรมาบ่รู้อย่างอื่น
จักของไผเอียงจังไหนวะ
บ่ได้ถามหาถามหลังเลยขอบคุณอย่างเดียวหอมอีกไหมหอมอีกไหมหวานไหมวันนี้
อะไรอยู่
หวานไหม โอเค
กำลังใจจาก
ได้กำลังใจจากพ่อเลย
วันไหนจะขึ้นบ้านใหม่น่ะ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ปิดวงพอดีเนาะ
น่าจะใช่ครับ
เอามันเฮียแล้วเออปิดวงพอดี
ปิดวงให้มันพอดีเนาะ
ขึ้น ขึ้นก่อน โอ้ยเฮียซอยกันแล้ว เข้าพรรษา
ปิดวงเหรอ
ขึ้นก่อนเข้าพรรษาก็ได้ ถ้าเข้าพรรษาก็ไม่ขึ้นหรือหรือจะขึ้นออกพรรษาก็ได้เนาะ
เอาภาษากันได้หรือเปล่า
ออกพรรษาก็ขึ้นได้สิ แต่ในพรรษานะห้าม เขาบอกแมนบอกว่าแมนอยู่เด้
แม่ แม่แม่เหมือนได้ยินอยู่แต่ว่าในพรรษาอหย่างนั้นนั่นน่ะ
ในพรรษาก็ไม่ให้ทำอะไร ถ้าขึ้นก็ขึ้นก่อน ถ้าไม่ก่อนก็ออกพรรษาก็พอดี ออกพรรษาจะเลิกดีมาก ออกพรรษาเลิกดีสุดยอด
ไปไหมนี่
ไปไหน
ไปขึ้นบ้านใหม่
ถ้าถ้าสมมุติผมขึ้นบ้านใหม่พ่อไปบ่บ่
ถ้าขึ้นช่วง ถ้าขึ้นช่วงมีงานก็บริไปเลยแล้วเนาะครับ
ทางงานไก่
งานไก่ก็ไปแบบไปแบบเดียว
กุมภานี่สิมีไปเล่นอยู่สกลเนาะสองเทื่อ
เออก็ขึ้น หาขึ้นช่วงอันนั้นเลย
ที่ว่าแรนเอาพงไปเล่นอยู่ว่าจะได้ไปเมื่อสักคน
จองเลย
ว้า
จองเลย เดี๋ยวพ่อออกด้วยพันหนึ่ง
โอ้ยแทบช็อก
แทบจอง
เอาสิเมื่อแล้ววันนั้นแม่
ไม่ไกลวันนี้สี่สิบโลเอง
นี่รถดีดีดีนี่
สี่สิบกิโลเอง
สี่สิบโลแปลว่ากันไปต้องพลาดกับลบลบลบเขาตาเขาดีๆ
นี่เอา
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยว
มือใดมือใดมือใด
ตาเด้อบัตรหักเลย
มือใดเซมาหาคุณหมออีกนี่ คุณหมอนัดมือใดอีกนี่
เอาแซ่เขาบัตรหักนะเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ
ต้องมาคิวก็เป็นบ่
เติมเมืองคิวกัน โอ้ยเดี๋ยวลงมาจากกรุงเทพก็ไม่ได้ซีสะเกตอะไร
แม่รถ
บ่แม่นบ่
เดือนเดือนหน้ามิตรศรีสะเกษกับสุรินทร์
สิไปเที่ยวหยังก็เดาวันที่สิบ ภูเก็ต ภูเก็ต
บาด
มันเป็นไปไม่ได้ซีไปจะไปเที่ยว
สิไปเที่ยวภูเก็ตไป
ภูเก็ตวันที่สิบ
อาหารทะเลมาฝากบักลาเลยเด้อ
โอ้ย ทันอยู่ดอกแต่ว่าอาจจะมีไปน้ำมันนั้นอยู่ดอกว่าง
วันที่สิบสิไปเที่ยวภูเก็ต
ฟังเอาก็ได้แต่ว่าถ้ามันไกลเวลามันผมจะผมสิรับบ่รับอีก
ไป
ไปไปลูกเดินทางปลอดภัยนะหลาน
จ้าแม่
เออเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณนะครับแม่
ครับ ไป
ไปแม่ก็พากันกลับดีๆค่อยๆขี่เด้อรถนั่น
เจอกันไหม จ้า รักนะรักนะ
จ้าอย่า
บ่รอดดอกโชเฟอร์
อย่าพากันซิ่งเลยเด้อ
แต่โชเฟอร์นี่บ่บ่บ่ได้ใจสิ่งแท้
แม่ อย่าขี่เร็วเลยเด้อแต่อย่าให้ไผแซงได้ <laughs> จ้าได้เจอกันมื้อไหมแม่ เจ้าหน้าที่แบบเมื่อคืนแบบหลายแฮงแล้วก็คนล้นล้นมาจนฮอดรถเลยแหละพี่น้องตั้งแต่ตั้งแต่นานล้นออกมาฮอดรถเลยพระฤาษีแย่งซีนขนาดแย่งซีนแก้วน้ำมาขนาด <laughs>
แม่แก้มร่อนจับข่อยมัดเทมัดศพมันคือจังแก้วน้ำอ่ะ
อะไร
ผู้ใดมัด
เอามัดเคียนนมขึ้นไป
ไผแม่แก้มบ่
โอ้ยคือว่าผ่ามันน้อย
ว่าเอาฤาษีสุดก็เป็นแก้วนี่นะขอโอก
นี่เป็นตะเบิงไปเลยแบบ
แย่งซีนนั่นแก้วน้ำมาเลยเมื่อเช้านี่
เอาไปได้เด็กเป็นนาทีก็ตัด
เป็นยังก็เป็นยังค่ะ
ลองมันห่อนที่ท้ายมาเด็กสามคลิปเหรออืมนี่ตัดโหลดคลิปละสามนาทีสี่นาทีมันบอโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่ครับ
คลิปหนึ่งได้จักวิว คลิปหนึ่งจักวิวระยะนี้
มันก็พอได้อยู่คันใช้มานะคนก็สิเบิ่งหลายจักหน่อย
เนาะตายได้มาละ
เอาอีกทีครับเบิ่งที่ล่ะ
เออ บัดมายังบอกว่าสะกิดพ่อแหน่เอิ้นพ่อแหน่บัดมาสิเอาจักคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
ซึ่งผมว่าคำ
มาคำแหม
บ่
แม่นเพราะว่าช่วงนี้
โอ้ยจะแบกเอียงบุรุงพลังเนาะมันนี่กีตางามฟังนี่
พากันอันพากันเมื่อยก็เลยแบบ ไปได้ที่พักใกล้ๆงานก็เลยพากัน
เออมีหอดฟังหมดวะ
ฟังนี่ดี
มาค่ำ
มีหอดฟัง
เออมันนี่กีตางามอยู่
ลบเอื้อยได้ไหม
บ่ได้บ่ได้ลบเลยแม่นบ่
เอื้อยเสียว่าง
บ่ได้ลบเลยจน ปัดอ่ะแม่นบ่น่ะ
ปัดแงนอยู่
ถ้ากรีดไปปุ๊บกรีดนิดเดียวแล้วก็ปัดมันจะฟุ้ง
จะมีไปรถ ไปนำรถตู้นี่บ่ไปนำกันนี่บ่
เห็นว่าเนี่ยเริ่มตายใหญ่
จ้าเอาเอาไปบ่นั่นเลยบ่
มันเอาขึ้นเอาขึ้น
อ่ามันมีแห้งอยู่
เว้ยรับ
เอามาเลยคลิปสอง
ได้หลายบ่
ชั่วโมงลอย
เมื่อยแห้งครับ
ขับรถพร้อมเด้อเธอ
ก็จั่งซี้มันก็โอเคเนาะมันมันพลิก
มื้อนี้ใครร้อนบ่ไกล มื้อนี้บ่ไกล
ห้าสิบโลเด้ปะ
แต่ว่ามันรำคาญแต่ไอ้เขาตากเขาไหม
มันพลิกคือ
โอ้ยผมมาใส่ย้อนตาเขา
มื้อ
อัน
ขี่เลนเดียว
บัดบัดนี้ตัดสินใจเหยียบเขาเขา มันไปถือก้อนหินบัดนี้บัดตอน <laughs> บัดบัดช่วงตัดสินใจไปถือก้อนหิน
เออเออคันมองลางหม้องเพิ่นก็บ่เอาแนวรองกันเดะ แต่ลางหม้องเพิ่นเอาแนวรองกันคันรองกันน่ะไปช้า เพราะว่ามันเลนเดียว ต้องท่าให้อีกฝั่งหนึ่งแล่นผ่านเราก็จั่งไปอีกฝั่งหนึ่งแม่น
รถมันรถคือกันเลย
แม่นค่ะ
ลงรถเรื่อย
มันปือโพดฉันก็เลยอั่นลดใส่ลง
ศิลปะวะล่ะ
พ่อทำไมได้ชุดสวยจังเลย
จะเอาไปเย็บต่อมันยังไม่เสร็จ
เออ
มันเหลือข้างลง
เขาจะไปกินข้าวอยู่ไสนี่พอวัด
บ่รู้แล้ว มีร้านไหนที่แบบว่า
โว้ยมันคืออยู่นี่แท้
อะไรนะ
มันจะมีอยู่บ่
ก็ มันจะมีอยู่ผม
มันก็อยู่เทิงไร่เทิงนาแท้
นี่ที่ออกไปนี่ก็คือพ่อมีด้วยวะ
อะไรนี่
หมูเด้ง หมูเด้งพ่อวัด
มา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 หมูแดงหมูแดงหมูแดงตุ๊กตาก็ดูสะอาดดีเป็นตาซักเหรอนะ
จ้าเป็นแต่ฟังนะเป็นแต่ยอง
เออแม่นเป็นตะยองเป็นตะยองอีหลีวะ
เป็นแต่ยอง
ได้
ใส่ผงน้ำ
ได้
ทำไมถึงมากับฉันได้
ยอ
เออ
ขอบคุณครับเต อ๋อเวลาแล้ว
รอ ลูกคุณหนู ลูกคุณ คุณชาติ
อะไร
เอา
ล้างบ้างนะปัจจุบันเนาะ
ได้ล่างบ่อีก
เต้นกินเป็นให้เป็นเขากันบ่ ขั้นยังสะอาด หิวเขาผมเลี้ยวหาร้านกับเขาอยู่
สำหรับพี่น้องที่ใส่คลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่
ที่ออกไปจังหน่อย
รถพ่อวัดถึงจะล้างก็เป็นเหมือนเดิมเพราะว่า
จ้า
อุ้ยอุ้ย
ที่แบบ
ใครเขียนอ่ะ
ตำป่าตำดง
โอ้มันเป็น.